สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ก็ภาพชัดเสียงชัดนะคะ ก็รบกวนคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ กดเลขหนึ่งมาก็ได้ค่ะ
โอเค
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ โอเค สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้อยู่กับบริษัทกิตติศักดิ์การก่อสร้างแอนด์ดีไซน์นะครับ
ก็อยู่กับพี่แมนนะคะ แล้วก็น้องเชอรี่นะคะวันนี้เนาะก็เดี๋ยววันนี้นะคะ
ครับน้องเชอรี่โอเคนะครับ
จะพามาดูบ้านงบหลักแสนนะคะ ก็เดี๋ยวพามาดูนะคะ ว่างบหลักแสนเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วนะคะ ลองทายดูนะคะ ว่างบหลักแสนเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างเนาะโอเค เดี๋ยวทายถูกนะคะ เดี๋ยวมีรางวัลให้นะคะ อันนี้พี่ร่อนเสนอมาว่าเดี๋ยวมีรางวัลให้นะคะสำหรับคนที่ร่วมคอมเมนต์นะคะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศรอบๆของอ่าตัวบ้านนะครับอันนี้บ้านทรงโมเดิร์นนะครับ
อ่ะพิกัดเดี๋ยว อืม เดี๋ยว อืม
โอเค
ลืมลืมแจ้งพิกัดค่ะค่ะพิกัดสร้างบ้านนะคะ ก็จะอยู่ที่บ้านเชียงเท้านะคะตำบลโพนคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ หลังนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอย่างแรกเลยเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศรอบบ้านนะคะโอเคไป
โอเคสวัสดีช่วงเช้านะครับใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะครับ
<laughs> โอเค <laughs> ค่ะโทนโทนตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นโทนสีเทานะคะ ก็มีไม้ฝาก็ลูกค้านะคะ ก็จะเลือกเป็นเทาอ่อนนะคะ ตรงกลางก็เป็นเทาอ่อนแล้วก็ล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นเทาเข้มนะคะ ตัดกับขอบขาวค่ะ โอเค ฟังก์ชันหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นอ่าสองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงนะคะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวพาดูรอบๆบรรยากาศภายนอกนะคะ เดี๋ยวพาเข้าชมด้านในบ้านค่ะ
โอเคไป
โอเค
บ้านหลังนี้สร้างอยู่ที่ไหน
อ่าบ้าน อ่าพิกัดบ้านนะคะ อยู่บ้านเชียงเท้านะคะอำเภอท่าตูมนะคะ อ่าตำบลโพนคกค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ บ้านงบหลักแสนนะคะ หลังนี้นะคะ ลองทายมาดูนะคะ ว่างบเท่าไหร่นะคะ หลักแสนเท่านั้นเองค่ะ
เออลูกค้าถามงบงบงบก่อสร้างเท่าไหร่เดี๋ยวลอง
<laughs>
ลองทายกันดูนะครับทรงประมาณนี้หลังราคาเท่าไหร่กันบ้างโอเค
เดี๋ยวเริ่มเริ่มจากหน้าบ้านก่อนเนาะอ่าอันนี้นะคะก็ลูกค้านะคะก็จะมีตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ
โอเค
เป็นกระเบื้องนะคะ เดิมก็จะเป็นเอ่อเรียบเฉยๆนะคะ ลูกค้าก็เพิ่มเติมก็คือมีลายกระเบื้องเข้ามา เป็นตัวนี้นะคะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวพามาดูภายในบ้านนะคะ ไฟเปิดได้ยังไฟเปิดก็เอา
ครับโซนนี้นะครับจะเป็นโซนห้องโถงใหญ่นะครับของบ้านอันนี้ขนาด ความกว้างสามเมตรห้าสิบนะครับ ลึกถึงโซนนี้อยู่สี่เมตรครับ แล้วก็ตรงนี้ปกติเป็นห้องครัวนะครับลูกค้า ขอฟังก์ชัน ไม่เอากำแพงตรงนี้เอาทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์แทนนะครับก็เลยเป็นห้องโถงใหญ่เลยตัวนี้เป็น รวมกันเป็นเจ็ดเมตรนะครับความยาวของห้องโถงรวมห้องครัวครับ โอเค
อันนี้นะคะลูกค้านะคะก็เลือกตกแต่งเองได้เลยนะคะเนี่ย เคาน์เตอร์บาร์นะคะ
โอเค
แล้วก็ฝ้านะคะก็อ่าอันนี้นะคะก็สร้างกับบริษัทนะคะเราจะมีให้เลือกฝ้าอยู่สองห้องนะคะลูกค้าก็เลือกฝ้าเป็นห้องโถงกับห้องครัวนะคะอ่าอันนี้นะคะลูกค้าจะเป็นเดี๋ยวเปิดเปิดไฟ โอเค อะไรนะคะ อ๋อผ้าหลุมแถมฟรีค่ะก็อืม
ให้แถมฟรีให้สองจุดอันนี้เป็นงานฝ้าหลุมครับมีงานซ่อนไฟด้วยครับประมาณนี้เลยสองจุด
ค่ะเดี๋ยวพามาดู ไม่มันต้องเปิด โอเค
โอเคประมาณนี้ ครับเดี๋ยวพามาดูงานตกแต่งห้องครัวนะครับว่า ได้อะไรกันบ้างเนาะ เชอรี่แนะนำหน่อยครับ
โอเคค่ะโซนนี้นะคะก็จะเป็นซิงค์นะคะลูกค้าเลือกเอ่อสองหลุมนะคะอันนี้นะคะก็ลูกค้านะคะเป็นคนเลือกการตกแต่งเองทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องเนาะแต่ว่าเออทางบริษัทก็ก็มีถามเนาะว่าเออเออให้ทางร้านทางบริษัทจัดให้ไหมลูกค้าโอ้จัดให้เลยขอแค่มันเข้ากันเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นทางที่ลูกค้าเลือกมานะคะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นโซนประมาณนี้ค่ะ
เออแนะนำเบื้องต้นอันนี้ลูกค้าไม่อยู่บ้านก็สามารถทำบ้านกับเราได้นะครับของเรามีดูแลให้ก็คือเป็นงวดงานเนาะอันนี้คือลูกค้าไม่ไม่ได้อยู่บ้านแต่ว่าสามารถเลือกสินค้าด้วยตัวเองได้เลยทุกทุกการตกแต่งนะครับเราเอ่อดูแลลูกค้าให้ให้ทุกจุดเลยอยากได้ตัวไหนลูกค้าสามารถเลือกเองได้ทั้งหมดครับพวก
อืม ไม่ได้อยู่บ้าน ทางบริษัทก็จะมีอัปเดตให้เป็นหน้างานไปเนาะค่ะ
โอเคประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวพาดู
อืม โอเคประมาณนี้ค่ะ เอาเป็นห้องน้ำแล้วกันเนาะเดี๋ยวพามาดูโซนห้องน้ำนะคะโซนห้องน้ำนะคะเอ่อ
ฝั่งห้องน้ำ ครับ
เอ่อกว้างประมาณสองเมตรคูณสองจุดห้านะคะ ค่ะอันนี้นะคะลูกค้านะคะก็จะเป็นเลือกมาเลือกจากพัสดุวัสดุมาเองนะคะทั้งชักโครกนะคะอ่างล้างหน้ากระจกนะคะลูกค้าก็เป็นคนเลือกเองทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีตกแต่งลายนิดหน่อยนะคะ เพิ่มลายมาค่ะ
โอเคประมาณนี้ครับของเราห้องน้ำนี้ ทำผนังถึงถึง
ถึงสุดฝ้า
สุดสุดฝ้าเลยนะครับทุกเคสเลยเนี่ยสวยมากครับ โอเค ไปเดี๋ยวพาดูห้องนอน
อืม
ห้องนี้ โอเคห้องนี้นะครับขนาดอยู่สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบครับ พาดูภายในคร่าวๆโอ้อันนี้มีของนิดนึงลูกค้าเริ่มทยอยเอาเข้านะครับ ประมาณนี้ ของเราทำนะครับจะมีงาน ขอบบัวนะครับโซนด้านล่างนะครับอันนี้เป็นการเปื้อนให้ลูกค้าด้วยแล้วก็ ของเรามีแถมเป็นจุดปลั๊กไฟนะครับทุกห้องนอนนะครับแล้วก็รอบบ้านให้ทุกจุดเลยครับผม อันนี้อีกห้องนอนหนึ่งนะครับเป็นห้องนอนโซนทางด้านหน้านะครับ ประมาณนี้ของเราใช้กระจกบานกระทุ้งนะครับตัวนี้เป็นไซส์พิเศษห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบครับ โอเคสีดำเนาะ ประมาณนี้ครับ โอเค
เป็นไงประตูลูกบิดของเราเป็นแบบไหนครับตัวนี้
โอเค ประตู ประมาณนี้ครับของเราเอ่อเป็น
ยู พี วี ซี
เป็น ยู พี วี ซี ทั้งประตูทั้งวงกบนะครับของเรา
กันปวกเนาะอ่ากันปวกได้ด้วย
โอเคกันปวกครับผม
ลูกบิดก็ทนทาน
<laughs> เดินทาน ค่ะก็จะถ้าถ้าเป็นเอ่อโทนสีภายในบ้านนะคะก็จะเป็นออกครีมครีมนะคะครีมครีมไม่ถึงกับไข่มากค่ะอืมอันนี้ก็ลูกค้าก็เลือกนะคะอืมเป็น
ยังไงสวิตช์ปลั๊กเราใช้ยี่ห้ออะไรครับผม
อันนั้นครับ
เดี๋ยวเราจะพามาดูระบบไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้าของเราจะเป็นตู้ตัดไฟ Safety Cut นะครับเป็นการดูดกับการช็อตนะครับใช้ ตัดแยกห้องนะครับตัวนี้ ก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ สวิตช์ปลั๊กของเราจะใช้เป็นของตราช้างนะครับเป็นปลั๊กกราวทุกจุดนะครับลูกค้า สบายใจได้เลยนะครับ พัดลมตัวนี้น้องแมนลูกค้าซื้อมาเองหรือว่า
ลูกค้าซื้อมาเอง
ลูกลูกลูกค้าเป็นอ่าซื้อมาใช้งานเองครับลูกค้าซื้อมาใช้เอง
แล้วก็ทางทางบริษัทก็จะมีอ่าถ้าลูกค้าต้องการว่าจุดไหนอยากได้ปลั๊กไฟเพิ่มเติมนะคะก็สามารถแจ้งแจ้งช่างได้นะคะก็เดี๋ยวจะมีติดให้นะคะก็ทุกจุดเลยไม่ว่าลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมจุดไหนก็ทางบริษัทอ่าเพิ่มให้ได้ทุกจุดค่ะ
ตัวนี้ของเรานะครับเนาะระหว่างก่อสร้างเนี่ยถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันภายในหรือว่า
อืม
แก้ไขห้องนี้เราก็แก้ไขให้ได้ใช่ไหมครับตัวนี้
แก้ไขให้ได้ค่ะอยู่อยู่ที่ความต้องการลูกค้าเลยค่ะว่าอยากได้ประมาณไหนเนาะก็สามารถแจ้งช่างได้ก่อนค่ะก็เนี่ยบางทีเนาะบางทีเราต้อง
เห็นหน้างาน
ตามหน้างานอืมเนาะแบบเออหน้างานนี้อาจจะแบบประมาณนี้แต่พอมาดูจริงเราอยากได้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็สามารถทำให้ได้ค่ะ อื
ตัวนี้เนาะบริษัทของเราเนี่ยเราทำประกันให้เรามีประกันผลงานให้ลูกค้านานเท่าไหร่ครับ
อ่ามีประกันให้หนึ่งปีนะคะ หลังจากสร้างเสร็จนะคะ ก็มีปัญหาอะไรก็คือภายในหนึ่งปีเนี่ยลูกค้าสามารถเข้าเอ่อแจ้งทางบริษัทได้เลยเดี๋ยวเข้ามาแก้ไขให้ค่ะ
ครับเรามี service ดูแลให้หลังการขายเนาะครับผมหลังการสร้างเสร็จครับ
อืม service ดูแลให้ หลังการขาย
ลูกค้าถามมากันหลายคนแล้วเรื่องราคาพอจะบอกได้หรือยังเนาะ
อ๋อราคา
โอ้
อ๋อ
ตัวนี้
โอเคก็งบอ่างบหลังนี้นะคะ อยู่ราคาเจ็ดแสนแปดนะคะ แล้วก็ลูกค้ามีเพิ่ม เอ่อลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ก็มียกสูงนะคะ บวกไปอีกอ่ายกสูงก็คือบวกอีกสามหมื่นค่ะ
อีกเท่าไหร่เนาะ
ยกประมาณแปดสิบเซนค่ะ โอเค ก็มีเพิ่มเติมยกสูงมานะคะ ก็ยังอยู่ในงบหลักแสนราคาประหยัดนะคะ บ้านก็ทรง
โมเดิร์น
เออโมเดิร์นกระทัดรัดค่ะกำลังน่ารักเนาะอืมสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ
เดี๋ยวพาพาไปดูรอบนอกกันครับว่าลูกค้าได้อะไรบ้างครับโซนเราเนาะเนี่ย
โอเค ค่ะก็อ่าเรื่องเรื่องอ่าฟุตบาทนะคะทางทางบริษัทนะคะ ก็จะมีฟรีให้ลูกค้าออกมานะคะ จากตัวบ้านนะคะประมาณอ่าอยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะอืมก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ โอเคอันนี้นะคะที่ลูกค้ายกสูงเพิ่มขึ้นมาค่ะ
ตัวยกสูงเนี่ยของเราจะเป็นใส่แผ่นพื้นหรือว่าเติมดินครับหลังนี้
เติมดินค่ะใช่หลังหลังนี้จะเติม
มีแต่มือใหม่กันนะครับพี่ๆคอมเมนต์ถามได้นะครับผม
อันนี้มือใหม่อยู่นะคะ อืมอาจจะเก้งๆกังๆบ้างก็แนะนำได้นะคะ ว่ามีตรงไหนขาดตกบกพร่องนะคะ อืมโอเค
ตัวบัวตกแต่งตัวนี้เราก็แถมฟรีแล้วในในราคาบ้านใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะ ตัวบัวก็คือจะตกแต่งให้ในราคาบ้านเจ็ดแสนแปดเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็รอบบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นขอบหน้าต่างนะคะ ขอบม่านขอบล่างนะคะ ก็ ฟรีให้หมดเลยค่ะ
กรณีไอตัวหน้าต่างของเราไม่ใช้สีดำนี้เราจะมีสีไหนแนะนำลูกค้าบ้างครับ
ก็สำหรับหน้าต่างนะคะ ก็จะมีสามสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ มีขาวใสนะคะเอ่อใสเขียวค่ะ แล้วก็ดำแต่ว่าหลังนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกเอ่อดำนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นความส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเลือกฟิล์มดำได้ค่ะ
ไปเดี๋ยวดูรอบๆบ้านกันนะครับ
ตัวนี้นะคะ ลูกค้าลูกค้าจะมีเพิ่มเติมมานะคะ ปกติเราเราจะฟรีให้อ่าหนึ่งเม็ดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมมานะคะ ก็ทางบริษัทนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็คือเพิ่มเติมให้ได้หมดเลยค่ะ แต่แต่ไม่ฟรีนะคะ <laughs> มีเก็บค่ะ มีเก็บนิดหน่อยค่ะ โอเค
โอเคงานสร้าง
อืม โอเค งานฝ้านะคะ อันนี้จะเป็นฝ้าระบายนะคะ ลูกค้าเนาะ
งานฝ้าระบายอากาศ
เอองานฝ้าระบายอากาศ
ประมาณนี้ครับ
ไม้ฝาก็จะรอบรอบบ้านให้ลูกค้าเลยนะคะ ก็ถ้าเป็นค่ะตัวอืม
ตัว ตัวถังเก็บน้ำเนี่ยคือลูกค้าซื้อเพิ่มเติมเนาะตัวนี้
ใช่ค่ะลูกค้าอ่าลูกค้าเข้าไปเลือกเพิ่มเติมค่ะซื้อเพิ่มนี่ก็เป็นตัวปั๊มน้ำอันนี้ก็คือลูกค้าก็ปักปักเพิ่มเติมนะคะลูกค้าแจ้งว่าอยากได้ตรงไหนก็ทางทางบริษัทจะเป็นคนอ่าทำให้หมดเลยนะคะงานเพิ่มเติมเนาะ
ปลั๊กที่เป็นภายนอกเราก็แบบมีแบบฝาปิดกันน้ำให้ด้วยเนาะ
ค่ะใช่กันลมกันฝนเออสาดเข้าอย่างเงี้ยค่ะใช่ โอเคอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเอ่อภายรอบตัวบ้านนะคะเอ่อทางบริษัทของเรานะคะเอ่อตัวบ้านนะคะก็สามารถเลือกได้เก้าสีนะคะลูกค้าอยากได้สีเอ่อเก้าสีห้องนอนสีหนึ่งห้องน้ำสีหนึ่งนะคะก็สามารถแจ้งบริษัทได้เลยนะคะอยู่ในเก้าสีนะคะ โอเค
งาน งานฉาบเป็นยังไงครับ
งานฉาบนะคะก็จะเป็นเอ่องาน skim coat นะคะ
ตัวนี้เราใช้อิฐอะไรในการก่อสร้างเนาะ
อ่าใช้อิฐมวลเบาในการก่อสร้างนะคะก็จะเย็นสบายเนาะอืมในการสร้างค่าเอาอิฐมวลเบาสร้าง
โอเค
ค่ะ
โอเค อ๋อสาขาเลยมีไหมครับอันนี้ของเรามีสาขาเลยมาเพิ่มเติมแล้วนะครับเป็นสาขาที่สิบเอ็ดเนาะ โอเคครับของ
เจ็ดแสน บาท
เอ่อบริษัทเราก็เดี๋ยวแจ้งตารางงวดงานคร่าวๆเนาะเวเวลาทำเคสนี้ลูกค้าเอ่อไม่ไม่ได้อยู่ดูแลบ้านเองแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มาสร้างกับเรานะครับเราก็มีดูแลให้ลูกค้านะครับอันนี้ของเราทำเสร็จเราถึงจะเบิกงาน
อืม ค่ะ
เบิกเงินลูกค้านะครับก็คือทยอยเบิกเนาะทำเสร็จโครงหลังคาเสร็จหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราถึงเบิกลูกค้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาบ้านอะไรประมาณนี้ครับผม
เป็นงวดไป เป็นงวดงานงวดงานก็คือง่ายๆก็คืองานงานเสร็จแล้วค่อยเก็บลูกค้านะคะ
อ่าประมาณนี้
ใช่ไม่ใช่ว่าเก็บก่อนแล้วค่อยไปสร้างอย่างนี้นะคะ
ครับผมโอเคครับทางใต้ตอนนี้บริษัทยา ยังยังยังไม่มีตั๋วเครื่องบินไปทางนู้นครับ
<laughs> ยังยังรับอยู่แค่อีสานค่ะ
<laughs> ตอน ครับตอนนี้รับอ่า ทุกจังหวัดภาคอีสานครับผมประมาณนี้ครับ
อืม
สำนักงานที่จังหวัด
อืม
ครับเบื้องต้นทำกับเราเราก็จะมีการออกแบบภาพสามมิติให้ลูกค้าดูก่อนนะครับก็คือ จะเห็นภาพสามมิติแบบนี้ก่อน
ก่อนสร้างจริง
ก่อนสร้างจริงก็คือเห็นทุกมุมบ้านเลยลูกค้าสามารถเลือกแก้อ่าภายนอกว่าอยากได้โทนสีไหนเราก็ใส่ให้ให้เบื้องต้นก่อนได้เลยที่ที่ลูกค้าต้องการเนาะแล้วก็ภายในสามารถปรับขนาดห้องนอนห้องน้ำเงี้ยครับสามารถเลือกปรับได้เลยครับอันนี้เป็นออกแบบสามมิติก่อนสร้างจริง
เช่นเช่นเช่นอย่างห้องน้ำเนาะว่าอยากวางจุดชักโครกตรงไหนเพิ่มอ่างตรงไหนเนี่ยค่ะก็คือเราจะให้ดูภาพจริงก่อนสร้างนะคะ
อ๋ออันนี้กี่ตารางเมตรเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับดูดูแผนบ้านให้แป๊บหนึ่ง
โอเค
หลังนี้อยู่ที่ห้าสิบหกตารางเมตรนะครับ
ก็เดี๋ยวขอบคุณลูกค้านะคะที่ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะก็อันนี้นะคะเป็นไลฟ์ครั้งแรกของน้องแมนกับน้องเชอรี่นะคะถ้ามีตรงไหนผิดพลาดนะคะก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้นะคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
อันนี้อีกรอบนะครับของเรา รับทำ ภาคอีสานเนาะ โดยบริษัทกิตติศักดิ์การก่อสร้างแอนด์ดีไซน์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเพจหรือ
โทรเพิ่มเติมเนาะ
ทิ้งเบอร์โทรได้เดี๋ยวเราติดต่อหาเนี่ยครับ โอเคประมาณนี้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ